นี่เรียบร้อยแล้วค่ะแพ็ค
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ต้องบอกว่า เป็นคลิปที่แอดมินตั้งใจมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า
อันนี้ห้าสิบ
สถานการณ์การที่จะสรุป
ห้าสิบก้อนนะคะ
มันยังไม่ชัดเจน
วันนี้ออเดอร์ของเรานะคะ
แล้วก็ยังดูคลุมเครืออยู่ในหลายๆประเด็น
ก็
แต่มาถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มนะครับ มีโอกาสที่จะ เป็นไปตามที่ผมคาดการเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาสรุป
ค่อย
กลุ่มมาตรการ
คอยดูแลแม่
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ หรือบัตรคนจนนั่นแหละ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดคำนี้ หลายท่านก็
คนตามใน
พอผมไม่พูด บางท่านก็ไปสับสนกับเรื่องของ เอ่อกลุ่มเปราะบางนะครับ เพราะนั้นก็ต้องแยกนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็หมายถึงบัตรคนจนที่พวกเราพูดกันจนติดปาก แต่ผมไม่อยากจะเอามาใช้
ใครสนใจสบู่ก็
เพราะว่ามันดูจะเหมือนกับเป็นการซ้ำเติม แล้วก็ดูจะไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่
ที่เบอร์
นะครับเพราะฉะนั้น
ศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
คลิปนี้ก็จะมา เน้นย้ำกันเลยนะครับว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเดือนหน้านี้นะครับ ไปจนถึงเดือนกันยายนปี หกห้า
ก้อน
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
โปรโมชั่นพิเศษ
ห้าเดือน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม ย้ำว่าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ
สี่ร้อย สี่สิบ
ท่านผู้ชมจะได้รับเงินช่วยเหลือหรือว่ายังมีเงินช่วยเหลือในส่วนของ
บวกค่าส่ง จากราคาห้าร้อยแปดสิบลดเหลือสี่ร้อย
เอ่อ อะไรอยู่บ้างนะครับที่เป็นสิทธิ์ที่เขาเติมเข้ามาในบัตร
สี่ร้อยสี่สิบรวมค่าส่ง
ไม่ว่าจะเป็น
ก้อนสำหรับ
สวัสดิการที่จะช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ราคาพิเศษที่เราให้
เงินเพิ่มกำลังซื้อจะยังมีไหมนะครับ เงินช่วยค่าน้ำค่าไฟ ค่าก๊าซหุงต้ม ค่าอะไรต่อมีอะไร นะครับ ท่านผู้ชมจะได้รับอย่างไรนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น อันดับแรก
ติดต่อมานะคะ
ก่อนที่ผมจะมาสรุป นะครับ ก่อนที่ผมจะมาสรุปในคลิปนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ข้อมูลนี้จาก กรมบัญชีกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้เคยเอาขึ้นมาให้ดูแล้ว วันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมดูตรงไหนนะครับ รบกวนท่านผู้ชมดูเฉพาะตาราง นะครับ ตารางตรงกลางหน้าเลยนะครับ ตารางการโอนเงินของ ในส่วนของ เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าไปกดเงินมาตั้งแต่ตีห้า นะครับ ได้สองร้อยห้าสิบบ้างห้าร้อยบ้าง หรืออาจจะได้ไม่เท่ากันก็อยู่ที่เกณฑ์อายุหกสิบปีบริบูรณ์นะครับ เพราะว่ากรมบัญชีกลางเขายึดเกณฑ์หกสิบปีบริบูรณ์ก่อนเดือนที่ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ อ่ะ ถามว่าทำไมผมถึงเอาตารางนี้มาให้ดูนะครับท่านผู้ชมดูรอบของการโอนเงินนะครับ นี่คือเงินจะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ ซึ่งการโอนงวดสุดท้ายเนี่ยคือวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ แถวล่างสุดนะครับงวดที่หกแถวล่างสุด นะครับช่องขวามือวันที่โอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือสิบห้ากันยายนสองห้าหกห้า อ่ะเมื่อท่านผู้ชมเห็นตารางนี้ แล้วถามว่าแอดมินเอามาให้ดูทำไม ก็จะบอกท่านผู้ชมว่านะครับเมื่อ กรมบัญชีกลางนะครับมีกำหนดการเติมเงินหรือว่าโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ งวดสุดท้ายเนี่ยคือสิบห้ากันยายนสองห้าหกห้าก็เท่ากับว่านะครับ ปีงบประมาณสองห้าหก ห้า ท่านผู้ชมจะยังได้รับสวัสดิการต่างๆจนถึงเดือนกันยายน ผมเชื่อนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วกรมบัญชีกลางจะไม่จัดตารางการโอนเงินแบบนี้ เพราะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเนี่ยมันหายไปสองเดือน แล้วก็ไม่ได้หายมีนากับเมษาด้วยไปหายสิงหากับกันยาครับเอาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ท่านผู้ชมดู ช่องที่สองนะครับเดือนที่ได้รับสิทธิ์เห็นไหมครับวันนี้เนี่ยตกเบิกห้าเดือน คือตุลาคมหกสี่ถึงกุมภาพันธ์หกห้า ห้าเดือน ส่วนในรอบตัดไปเนี่ยจะเป็นการโอนแบบตกเบิกทั้งหมดเลยนะครับก็คืองวดที่สองตกเบิกของเดือนมีนาจะได้รับในในวันที่สิบห้าพฤษภา งวดที่สามตกเบิกของเดือนเมษาจะได้รับในวันที่สิบห้ามิถุนางวดที่สี่ตกเบิกของเดือนพฤษภาจะได้รับในวันที่สิบห้ากรกฎาคมงวดที่ห้าตกเบิกของเดือนมิถุนายนจะได้รับในวันที่สิบห้าสิงหาคมและงวดสุดท้ายงวดที่หกตกเบิกของเดือนกรกฎาคมจะได้รับ ในวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกห้า นะครับซึ่งตั้งแต่งวดที่สองไปจนถึงงวดที่หก นะครับที่จะเริ่มโอนทุกวันที่สิบห้าของพฤษภามิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ย ก็จะได้รับคนละห้าสิบ และหนึ่งร้อยบาท นะครับสำหรับท่านที่อายุหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป อ่าซึ่งบางท่านก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่ผมเคยนำเรียนไปแล้วเพราะว่า เขาดูช่วงอายุหกสิบปี นะครับเมื่อเป็นอย่างเมื่อเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าสวัสดิการต่างๆที่ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้ง สิบสามจุดหก ล้านคนสอบถามเข้ามาแทบจะทุกเดือนว่าเดือนหน้ายังได้ไหมแอดมินเดือนต่อไปยังได้หรือเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันนะครับจะสรุปให้แบบนี้ ผมพูดในภาพรวมนะก็คือเอาเป็นว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนกันยายน ห้าเดือนนี้ แล้วผมจะพูดเฉพาะวันที่เอาเป็นว่าทุกวันที่ของเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยท่านผู้ชมจะยังได้เหมือนกันจะยังได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะไปเริ่มกันที่วันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งนี้แน่นอนนะครับสวัสดิการ เดิมที่ท่านผู้ชมเคยได้สองร้อย สามร้อยได้เหมือนเดิม นะครับอันนี้ไม่มีผิดเพี้ยนอะไรแล้ว ดูจากตารางการโอนเมื่อสักครู่ก็คงจะได้ไปจนถึงเดือนกันยายนหกห้า นะครับ นอกจากนั้นนะครับในวันที่หนึ่งยังมีการเติมเงินในส่วนของค่ารถ การเดินทางนะครับก็ค่ารถทัวร์ กับค่ารถไฟอันนี้อย่างละห้าร้อยนะครับค่ารถทัวร์ที่เดินทางข้ามจังหวัดแล้วก็ค่ารถไฟรถไฟรางนะครับถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ยนะครับอันนั้นก็ ได้ห้าร้อยนะครับสามารถเดินทางได้ภายในหนึ่งเดือนจะได้ทุกเดือนเดือนละห้าร้อย ห้าร้อยนะครับค่ารถทัวร์ห้าร้อยค่ารถไฟห้าร้อยนะครับ ส่วนในใครที่มีบัตรสวัสดิการแบบใยแมงมุมในเขตกรุงเทพและปริมณฑลอันนี้ท่านก็จะได้รับ ในส่วนของค่ารถเมล์ นะครับอสมกเนี่ยห้าร้อยแล้วก็ค่ารถไฟฟ้าอีกห้าร้อย นะครับอันนี้ก็ สามารถแสดงบัตรสวัสดิการณ ตู้จำหน่ายตั๋ว ของ ทุกช่องทางการเดินทาง นะครับไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์รถไฟ รถไฟฟ้าหรือรถเมล์นะครับอ่าอันนี้แจ้งให้ทราบ วันที่หนึ่งนะได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นมาตรการใหม่อยู่ภายใต้สิบมาตรการล่าสุดก็คือ การช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้ม นะครับที่ทางรัฐบาลเพิ่มให้จากเดิมได้เดือนอ่าขออภัยครับจากเดิมได้สี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนตอนนี้เขาปรับเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแม้ว่าปัญหาใหญ่ก็คือการหาร้านแก๊สที่จะมารับรูด บัตรสวัสดิการในส่วนค่าก๊าซหุงต้มเนี่ยมันหาไม่ได้ นะครับแต่ก็ขอให้ทุกท่านรู้ว่าท่านมีสิทธิ์ตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ระยะเวลาเนี่ย ท่านสามารถไปสแกนวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ได้ภายในสามเดือนตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาคมและมิถุนายนหกห้า สแกนได้ครั้งเดียว นะครับหนึ่งร้อยบาทพยายามหาแล้วกันผมเป็นกำลังใจให้ผมเคยออกมาตำหนิออกมาทักท้วงออกมาทักท้วงรัฐบาลออกมาทักท้วงกระทรวงการคลังว่ามันไม่ตอบโจทย์เกาไม่ถูกที่คันเพราะ ประชาชนหาร้านแก๊สไม่ได้ แต่ในเมื่อกระทรวงการคลังและรัฐบาลเขาดื้อแพร่งเหตุผลผมก็คงจะพอทราบว่าที่เขายังดันทุรังนะครับดันทุรังออกค่าก๊าซหุงต้มมา ก็คงจะมี งบประมาณไม่ได้มากมายนัก และก็คงจะเน้นไปที่ฐานข้อมูลเดิมในช่วงเดือนกุมภามีนาที่มีคนใช้สิทธิ์อยู่ประมาณสามล้านกว่าคน อีกประมาณสิบล้านคนที่ไม่เคยใช้เขาก็คงไม่สนใจ เรื่องนี้ชัดเจนว่ามันติดขัดในเรื่องของงบประมาณเดี๋ยวผมจะไปคุยต่อนะครับในส่วนของ เงินเพิ่มกำลังซื้อคนละครึ่งเฟสห้าที่ท่านผู้ชมหลายท่านก็ คงจะแอบคาดหวังว่าจะได้ต่อหรือไม่ได้ต่อนะครับ อ่ะนั่นคือในส่วนที่จะได้รับ นะครับส่วนค่าก๊าซหุงต้มเนี่ยจะได้แค่เมษาเดือนนี้นะครับ พฤษภาแล้วก็มิถุนาภายในสามเดือนนี้ท่านผู้ชมไปสแกนค่าก๊าซหุงต้ม วันไหนก็ได้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมาไปถึงสามสิบมิถุนายนวันไหนก็ได้ร้านไหนก็ได้ที่เขารับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์อันนี้ต้องยอมทำใจนะครับแอดมินก็ด่าจนเหนื่อยแล้ว <laughs> นะครับอ่ะนั่นคือสิ่งที่จะยังได้อยู่จะยังได้อยู่นะครับแม้ว่ามันจะไม่ตอบโจทย์ท่านผู้ชมหลายท่านก็ตามแล้วหวังว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่จะแก้ไขในส่วนของสวัสดิการตรงนี้ให้มัน เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างถึงที่สุดสักทีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับ นอกจากวันที่หนึ่งแล้วนะครับ ถ้าตามตารางการโอนเมื่อสักครู่นะครับของกรมบัญชีกลางที่แอดมินเอาขึ้นมาให้ดูเกี่ยวกับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ อันนี้ก็ต้องนำเรียนว่า เมื่อกี้ที่ไล่มานะครับสองร้อย สามร้อย ค่าเดินทางนะครับรถทัวร์รถไฟรางในกรุงเทพปริมณฑลรถเมล์ขสมกรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็รวมถึงค่าก๊าซหุงต้มเนี่ยอันนี้ได้ทุกคน ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกคนนะครับไม่จำกัดว่าคุณจะอายุมากอายุน้อย อายุหกสิบปีขึ้นไปหรือเปล่าเป็นผู้สูงอายุหรือไม่นะครับอันที่ไล่มาเมื่อกี้ได้ทุกคน นะครับทีนี้ ในส่วนของวันที่สิบห้า นะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปตามตารางเมื่อสักครู่นะครับย้อนกลับไปดู ทุกวันที่สิบห้าตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยานะครับเงินจะเข้าบัตรสวัสดิการในส่วนของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ซึ่งเงินส่วนนี้ กดเป็นเงินสดได้นะครับไอ้ที่ไล่มาเมื่อสักครู่ไม่มีอะไรที่กดเป็นเงินสดได้เลย นะครับต้องรูดซื้อสินค้าอย่างเดียวนะครับสแกนรูดจ่ายอย่างเดียวไม่สามารถเอาเป็นตัวเงินออกมาได้ นะครับแต่วันที่สิบห้าเนี่ยเงินห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยท่านผู้ชมจะได้ทุกเดือนกดเป็นเงินสดได้รูดซื้อสินค้าได้นะครับแจ้งทางร้านธงฟ้าหรือร้านที่มีแอปถุงเงินของร้านธงฟ้านะครับร้านธงฟ้าประชารัฐนั่นแหละรวมถึงร้านกองทุนหมู่บ้านชุมชนหมู่บ้านที่เขามีธงฟ้าประชารัฐมีเครื่องรูดนะครับ ก็แจ้งความประสงค์ว่าเราจะสามเราจะใช้เงินในส่วนของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าทางร้านเขา มีขั้นตอนในการที่จะ ตัดยอดตรงนี้ได้ก็สามารถรูดซื้อสินค้าได้หรือถ้ามันรูดซื้อสินค้าไม่ได้นะครับ ก็สะสมได้นะครับสะสมไปในเดือนต่อไปได้เพราะแน่นอนครับถ้าดูตามตารางเนี่ยท่านผู้ชมสามารถสะสมได้จนถึงเดือนกันยาโน่นเลย นะครับสะสมได้จนถึงเดือนกันยายนโน่นเลยเพราะว่าวันที่สิบห้ากันยายนหกห้าเขายังโอนเงินส่วนนี้อยู่ท่านผู้ชมก็สามารถสะสมได้นะครับ โดยเฉพาะท่านที่ได้รับเดือนละห้าสิบบาทเนี่ยมันกดเศษไม่ได้ใช่ไหมครับก็อาจจะต้องสองเดือนกดครั้งหนึ่งแต่แนะนำว่าตอนนี้มันได้แค่สิบเดือนนะครับ ถ้าสิบเดือนก็ ท่านผู้ชมอาจจะต้องรอให้มันครบสิบเดือนแล้วไปกดแต่บางท่านอาจจะไปกดมาแล้วกดมาก่อนสองร้อยอีกห้าสิบบาทก็เหลือไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับของคุณแม่ยายผมเนี่ยน่าจะเหลือเศษตั้งแต่ปีก่อนๆก่อนที่ผมจะมาดูแลท่านเนี่ยเหลืออยู่หกสิบบาท นะครับในส่วนของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ก็เดี๋ยวคงจะได้ซื้อแพมเพิร์สเพื่อนให้ท่าน นะครับอ่ะนั่นคือในส่วนของวันที่สิบห้านะครับ ได้ห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทกดเป็นเงินสดได้รูดซื้อสินค้าได้สะสมไปในเดือนต่อไปได้นะครับจนถึงกันยายนหกห้า แล้วก็ในส่วนของวันที่สิบแปดของทุกเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะนะครับใช้คำว่าเฉพาะ คนที่ไปแจ้งขอรับความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะครับกับที่การการไฟฟ้ากับการประปาเอาไว้ นะครับใครที่ใช้ไม่เกินเกณฑ์นะครับที่กำหนดคือไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือน ก็สามารถรับการช่วยเหลือตรงนี้ได้นะครับ แอดมินไม่แน่ใจว่ายังสามารถ ไปดำเนินการลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟได้หรือเปล่านะครับก็ลองสอบถามเวลาเอาบิลค่าน้ำไปจ่ายค่าไฟไปจ่ายแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะใช้ได้สำหรับ คนที่อยู่ในครัวเรือนอะนะครับสำหรับคนที่เป็นบ้านตัวเองอะนะครับถ้าอยู่บ้านเช่าข้าวซื้ออพาร์ตเมนต์แมนชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็เลยใช้คำว่าเฉพาะคนที่ไปทำเรื่องเอาไว้แล้วก็อยู่บ้านตนเองนะครับแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือเงินก็จะเข้าทุกวันที่สิบแปดนะครับแต่ถ้าของใครยังไม่ได้รับเงินบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าแอดมินค่าน้ำค่าไฟเนี่ยไม่ไม่โอนมาให้สามเดือนแล้ว อันเนี้ยผมไม่ทราบว่าติดขัดอะไรนะครับก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองโทรศัพท์เข้าไปที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ นะครับถ้าอยากจะคุยกับเจ้าหน้าที่ ให้รอวันและเวลาราชการนะครับกด ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กดโทรออกนะครับแล้วก็กดแปดเพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตเนี่ยมันจะฟังได้แค่ระบบเสียงอัตโนมัติจากโอเปอเรเตอร์เท่านั้นก็ลองดูว่าติดขัดอะไรเรื่องของค่าน้ำค่าไฟทำไมถึงยังไม่โอนนะครับอันนี้ก็ให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำแนะนำได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของวันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือนโดยประมาณนะครับถ้าไม่ตรงกับวันหยุดอะไรเนี่ยนะครับ ในส่วนของผู้พิการนะครับผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรผู้พิการด้วยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับในวันที่ประมาณวันที่สิบของทุกเดือนเนี่ยท่านจะได้ เบี้ยยังชีพใช่ไหมครับแปดร้อยบาทเข้าบัญชีธนาคาร แล้วก็อีกสองร้อยบาทเนี่ยเขาจะมาเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับในช่วง ปลายเดือนประมาณที่ยี่สิบสองซึ่งเงินส่วนนี้ก็สามารถกดเป็นเงินสดได้สะสมได้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับเงิน สงเคราะห์ผู้สูงอายุห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับที่ท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือในกรณีต่างๆนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สิบห้าวันที่สิบแปดวันที่ยี่สิบสอง หลังจากนี้เป็นต้นไปก็ให้ระมัดระวังเรื่อง ของอันของการเอาตัวเลขมามาบวกรวมกันแล้วให้มันดูว่าเป็นตัวเลขเยอะๆแล้วท่านผู้ชมจะได้เงินเยอะๆอะไรอย่างนั้นระมัดระวังเรื่องการพาดหัวข่าวหลอกด้วยนะครับ ทีนี้ที่แอดมินจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คือ เหตุผลที่เงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับทั้งในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ในส่วนของ คนพิเศษ นะครับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน แล้วก็รวมถึงโครงการคนละครึ่งนะครับเฟสสี่ทั้งหมดนี้นะครับจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบเมษายนหกห้านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของโครงการคนละครึ่งนั้นเฟสสี่นะครับ มีคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยสักบาท อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น รายครับ ถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากไม่ได้ใช้สิทธิ์เลย หนึ่งแสนสองหมื่น รายซึ่ง ก็เหลือระยะเวลาวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้วนะครับยี่สิบสามก็ใช้ได้ถึงห้าทุ่มของทุกวันนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เหลืออีกแปดวันนะครับถึงห้าทุ่มของวันที่สามสิบเมษายนก็ ใครใช้ไม่หมดยอดมันก็จะตัดเข้าเข้าคลังเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบและเหตุผลที่เพิ่มกำลังซื้อกับคนละครึ่งจะไม่มี นะครับนอกจากเรื่องของงบประมาณที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วว่า ดูเหมือนว่ามันจะต้องใช้งบประมาณเยอะเหมือนที่นายกบอกอะ นายกแถลงข่าวให้สัมภาษณ์หลังที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่แล้วนายกบอกว่าให้แนวทางไปแล้วมันใช้จำนวนเงินเยอะส่วนจะมีไม่มีก็เดี๋ยวรอดูรอเสนอครม.อาจจะเป็นวันอังคารที่ยี่สิบหกเมษายนนี้ นะครับแต่ว่าทางรัฐมนตรีคลังก็มีการเปิดเผยผ่านสื่อ นะครับช่อง ที เอ็น เอ็น ว่า ไม่น่าจะนะครับไม่น่าจะมีต่อคงจะต้องไปเน้นการส่งเสริมการจ้างงานการส่งเสริมอาชีพซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมพูดมาตั้งแต่ปลายปีหกสาม นะครับแต่ก็พอเข้าใจว่าโอเคแหละปลายปีหกสามมันมีโควิดโควิดปะทุขึ้นมาอีก แต่ก็ช่วงปลายปีหกสี่ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ต้องมีมาตรการอะไรที่จะมารองรับแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ไปนะครับผนวกกับว่า กองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับได้มีการอนุมัติเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ โอนเข้าบัตรสวัสดิการวันนี้เนี่ยนะครับมันมันผนวกกับเงินส่วนนี้ด้วย ผมก็เลยคิดว่า มันเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่จะทำให้เงินเพิ่มกำลังซื้อ กับคนละครึ่งเฟสห้า แนวโน้ม จะไม่มีค่อนข้างสูงนะครับใช้คำว่าแนวโน้มจะไม่มีค่อนข้างสูง เพราะ ถ้า ไม่มีคนละครึ่งเฟสห้า เงินเพิ่มกำลังซื้อก็คงจะไม่มีมันต้องตีคู่กันไปนะครับแล้วดูจากสถานการณ์แล้วนะครับเปิดประเทศยกเลิกคลายล็อกอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับแล้วล่าสุดสบคก็มีการปรับเรื่องของโซนพื้นที่สีใหม่ด้วยเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ เราสามารถที่จะออกจากบ้านไปทำมาหากินได้ไม่ว่าโควิดมันจะยังมีผู้ติดเชื้ออยู่นะครับแต่ว่าการที่เราได้รับวัคซีนไปแล้วมันก็ไม่รุนแรงนะครับอาจจะต้องเสียเวลาในเรื่องของการกักตรงกักตัวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรื่องรุนแรงที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายเราเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยมันก็ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อย นะครับนั้นจึงเอามาเน้นย้ำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ จะได้รับอะไรบ้างนะครับในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนกันยายนหกห้า แล้วก็เงินเพิ่มกำลังซื้อกับคนละครึ่งเฟสห้าแนวโน้มจะไม่มีต่อก็ค่อนข้างสูง นะครับซึ่งก็ต้องประเมินอีกทีหนึ่งแต่ณวันนี้แอดมินวิเคราะห์ว่ามันไม่น่าจะมีต่อถ้ามันมีก็ดีแต่ถ้ามันไม่มีท่านผู้ชมก็จะได้ทำใจเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องทำมาหากินส่งเสริมอาชีพกันไปก็เดี๋ยวรอดูว่าการที่รัฐมนตรีคลังบอกว่าเตรียมที่จะส่งเสริมด้านอาชีพส่งเสริมรายได้เขาจะส่งเสริมกันอย่างไรนะครับเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคก็ยังดูแพงมากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับไข่ไก่กับมะนาวแอดมินไปซื้อมาจากตลาดเมื่อวานก็ลูกละห้าบาทเท่ากัน <laughs> ก็ต้องเลือกนะครับซื้อมะขามเปียกมาด้วยตามที่นายกแนะนำเดี๋ยวจะหาว่าไม่ทำตามผู้นำประเทศอีกนะครับอ้าวทั้งหมดทั้งมวลนี้เอามาสรุปให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ หวังว่าจะเป็นกับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยท้ายที่สุดนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของผิวหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำผื่นคันต่างๆนะครับนี่ครับแนะนำเลยนะครับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับเพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทหรือท่านใดที่ตกงานมองหาอาชีพเสริมมีทุนน้อยไม่รู้จะไปลงทุนอะไรทำงานอยู่บ้านอยากทำงานอยู่บ้านไม่อยากออกไปข้างนอกเสี่ยงติดโควิดนะครับก็นี่ครับ ยี่สิบก้อนสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทท่านก็สามารถมาร่วม ทำธุรกิจนี้กับแบรนด์สบู่กายาได้นะครับสนใจก็ขอคำแนะนำนะครับปรึกษาจากตัวแทนได้เลยนะครับนี่ครับศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับอ่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันสวัสดีครับ